อันนี้นะวิธีเดินสายเพจใบใหญ่ เพจวอลลุ่ม วัดแบต เอ ยู เอ็กซ์ ดี ซี สวิตช์ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันว่าผมเดินยังไง วัดแบตตัวเนี้ยถ้าเป็นใบใหญ่ผมจะติ๊ก เอส ห้า กับ เอส แปด นะเพื่อนๆมองไม่เห็นนี่ S เอส ห้า กับ เอส แปด แล้วสาย สายลบเส้นสีดำเนี่ยผมจะเดินเส้นเดียว ก็คือเชื่อมจากตรงนี้ ยิงยาวมา ยิงยาวมาหา ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ ดี ซี ที่ชาร์จ เข้าตัวลบนะครับ ตัวลบ ตัวลบก็คือ ขั้วลบเนี่ยมันจะมี มันจะมี ยาวกับสั้น ก็คือเราจะเข้าขั้วยาว ขั้วยาวก็คือขั้วลบ หรือไม่ก็สังเกตดูจุดเล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดตรงนี้จะเป็นขั้วบวก จะยิงยาวเลย ผมจะเดิน มานี่ แล้วก็บากตรงนี้เชื่อมติดกับ ดี ซี ขั้วลบ แล้วก็วนมานี่ ดูนะ วนมานี่ แล้วก็มาเชื่อมขั้วลบตรงนี้ตรงสวิตช์ สวิตช์เครื่องบิน นี่ สวิตช์เครื่องบินตรงเนี้ย มันก็คือตัวนี้ กล้องไม่โฟกัสอีก แล้วก็ เชื่อมตรงนี้ แล้วก็ยิงยาวมานี่เลย ทั้งใบเล็กใบใหญ่เลยเพื่อนๆจะดึงมาดึงมาสุดเพจเนี่ย ประมาณ สองนิ้ว แล้วก็ตัด ตัดไปเลย ตัดไปเลย ส่วนเส้นสีฟ้า เส้นสีแดง ตัวลบตัวเนี้ย ผมจะเชื่อมมา เชื่อมมานี่ มาเข้า สวิตช์ กดแบต ข้างหนึ่ง เนี่ยก็คือสวิตช์ตัวนี้ กดติดปล่อยดับ เชื่อมมานี่เลยปึ๊บ แล้วก็ จากเนี่ย จากตัวนี้ เชื่อมจากตัวนี้ย้อยๆมานะครับ สายต้องย้อยนะครับผม ไม่งั้นมันติดแอมนะครับ มานี่ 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 แล้วก็เชื่อมเข้าตัว ตัว ดี ซี ตัวชาร์จตัวนี้ ตัวสั้นนะ ฝั่งสั้นนะ เป็นขั้วบวก เนี่ย เป็นขั้วบวก
น้อยเจอน้อยแต่เคยเจออยู่
บาก สายนี่ก็บากไม่ต้องตัดนะเพื่อน บากเอา บากแล้วก็เชื่อมตะกั่วใส่
อืม
สองฝั่งแล้วก็เอามาเชื่อมติดกัน แล้วเอามาเชื่อมติดกับ ตัว ดี ซี
การนี้เลยพี่แอม
ตัว ดี ซี ชาร์จ แล้วก็ย้อยมานี่เลย มันจะย้อยคู่กัน ดูนะ
ชุดบอร์ด
มันจะย้อยมาแล้วก็บากตรงนี้ เชื่อมติดตรงนี้ ก็คือ
หายากมากตอนนี้
ตัวนี้ นี่ตัวนี้
ของขาดกันบานเลย
เชื่อมตรงนี้เลย
หัว
แล้วเราก็ปล่อยชายสายมาย้อยๆมาเลย
ยาก
มาดึงมาให้เท่ากับเส้นสีดำแล้วก็ตัด สายผมจะตัดประมาณนี้ครับ ดู จากเพจมาประมาณนี้
ตอนนี้ใช้แต่ก้อนเล็กอ่ะตอนนี้หันมาใช้นี่แล้วหัวเกลียวแล้ว
ตัด ตัดเท่ากันเลย ปล่อยทิ้ง แล้วก็ส่วนส่วนตัวเนี้ย
ใช่แต่มันมีสภาพดี
ผมก็จะเชื่อมเอาไว้อย่างนี้
เราคัดเกรดเอา สภาพ
แล้วก็ตัดเท่ากัน นี่ แล้วเราก็จะได้สายสามเส้น ส่วนไอ้เนี่ย
ว่า
ที่เพื่อนๆเห็นเป็นดำๆเนี่ย ผมเอาซิลิโคน ยา ยาคือสวิตช์เครื่องบินเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันจะมีรูตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนมันจะมีรูตรงนี้ รูนี่ รูตรงนี้สำคัญเลยนี่
ไม่มี
แล้วก็ไอ้รูช่องนี้น้อยๆเนี่ย ตัวเนี้ยตัวนี่เลย ตัวลมเลย ผมจะยามันปิดมันเอาซิลิโคนเข้าไปในซอกในหลืบให้หมด แล้วก็เอาไปใส่ ไม่งั้นลมเบสมันแรงลมมันออกมา ออกมาจากสวิตช์ดังฟุบฟุบฟุบเวลาเราเปิด เอาไปดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาว เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่